และนี่ก็คือตัวอย่างเนี่ยนะครับของอาชีพที่ผมทำมาโดยที่หลายๆ คนอาจจะไม่ทราบเนี่ยนะครับ เห็นผมทำแต่การสอนภาษาอังกฤษ หรือนะครับมาทำพวกคลิปนะฮะรายการโทรทัศน์ หรือไปเป็นนักพูดสร้างแรงบันดาลใจแต่จะบอกว่า passion income ก็ไม่พอนะครับ เพราะว่าคนในยุคนี้ก็จะต้องฉลาดทางด้านการเงิน และจะต้องมี passive income ฮะ passive income คืออะไรครับ ขอบคุณนะฮะ Mitrade สปอนเซอร์ของเราในคลิปนี้ วันนี้นะครับผมก็มานั่งอยู่กับน้องสาวคนหนึ่งเนี่ยนะครับ ที่ถือว่าเป็นนักเรียนเนี่ยนะครับ แล้วก็เป็นก็น้องสาวคนหนึ่งที่รู้จักกันมานานนะครับ ก็คือน้องเหมียวนั่นเองนะครับ ซึ่งเหมียวเนี่ยนะครับก็เป็นคนที่ทำงานด้วยกันมานานแสนนานด้วยกัน แล้วก็มีคำถามอยู่ตลอดเวลาเนี่ยนะครับว่า Who am I ฉันเป็นใคร ผมก็เลยบอกไปว่าถ้าเธอยังไม่รู้พี่จะรู้ได้ยังไง จะบ้าเหรอครับ หมายถึงฉันเป็นใครคือชีวิตเนี่ยฉันเกิดมาเพื่อทำอะไรนั่นนะครับ และอีกหนึ่งคำถามที่เป็นคำถามยอดฮิตติดชาร์ตที่ไม่ได้เป็นแค่น้องเหมียวถาม แต่ว่าทุกคนมักจะชอบถามผมก็คือ What can I do well นั่นเองครับ ฉันเป็นใครและฉันทำอะไรได้เก่งบ้าง ซึ่งแน่นอนเนี่ยนะครับ วันนี้เนี่ยนะฮะผมก็มีสแกนเนอร์เนี่ยนะครับ ก็คือเป็นสแกนลายนิ้วมือเนี่ยนะครับ ที่เราจะสแกนลายนิ้วมือของเหมียวเขาเพื่อจะส่งเขาเข้าคุก ไม่ใช่นะครับผมเนี่ยนะฮะแต่จะเป็นการสแกนลายนิ้วมือเนี่ยนะครับ เป็นอีกหนึ่งเทคนิคหนึ่งวิธีที่บางคนอาจจะเคยได้ยินแล้วนะครับ เรื่องราวของการสแกนลายนิ้วมือเพื่อดูอะไรบ้างครับ ผมจะเรียกว่าดู 3 ที่นะครับ ที่ที่ 1 ก็คือดู mentality mentality ก็คือวิธีคิดของคน เพราะแต่ละคนก็มีวิธีคิดไม่เหมือนกันนะครับ 2 ก็คือ personality ก็คืออุปนิสัยส่วนตัวนะครับว่าเป็นอย่างไร และ3เนี่ยนะครับก็คือ abilities หรือ ability ก็คือความสามารถที่เราอาจจะมีนั่นเองครับ แต่อยากจะบอกนะครับว่ามันเป็นแค่การดูพื้นฐานเบื้องต้นก็คือดู nature ก็คือธรรมชาติ แต่บางครั้งมนุษย์เราจะวัดกันได้ หรือจะตระหนักรู้กันได้ดี ต้องมาดู nurture ก็คือการที่เราถูกเลี้ยงและเติบโตบนโลกของเรานั่นเองครับดังนั้นวันนี้เนี่ยนะครับเราจะมาดูเนี่ยนะครับว่านี่เลยนะครับน้องเหมียวเนี่ยนะครับสแกนลายนิ้วมือซิเนี่ยนะครับเดี๋ยวเราจะดูเนี่ยนะครับ10 นิ้วนี้เนี่ยนะครับผมเป็นวิธีการดูเนี่ยนะครับ ธรรมชาติของเราเบื้องต้นคือมือซ้ายเป็นนะตัวแทนของสมองซีกขวา ส่วนมือขวาเป็นตัวแทนของสมองซีกซ้าย และนิ้วโป้งนะฮะก็จะเป็นเหมือน frontal lobe แล้วก็จะเป็น lobe ต่างๆ ที่ก็เข้าไป แน่นอนครับ หลายคนไม่เชื่อเรื่องนี้ไม่ว่าไม่เป็นไร เพราะมันอาจจะยังไม่ได้เป็นวิทยาศาสตร์ที่แบบพิสูจน์ได้100%แต่มันเป็นวิทยาศาสตร์เชิงสถิติ ที่เขาเก็บกันมาเป็นร้อยปีแล้วเลยครับ และผมบอกเลยครับว่าผมเองเห็นศักยภาพของมันว่ามันช่วยผมและคนที่ผมช่วยมาเป็นร้อยเป็นพันนะครับ มานักต่อนักแล้วนะนั้นวันนี้เราจะดูนะครับว่าเมียวมี potential และมี passion อะไรกันบ้างครับ ไม่ขึ้น นี่เป็นผีปะเนี่ย อ๋อไม่ใช่ ยังไม่ได้กดเอาใหม่ ขึ้นแล้วนะครับ โอ้โห จะเห็นได้นะครับ กลมดิก ซึ่งคนเนี่ยนะครับ ก็จะคิดว่าจะเป็นก้นหอยใช่ไหมก้นหอยนี่ไม่ได้แปลว่าสมองหอยนะคะ แต่จะแปลว่าเรานั้นมีพลังเนี่ยนะครับ เขาจะเรียกเป็น eagle อะไรเงี้ยนั่นเองใช่ไหม
อ่า
มือซ้ายมือซ้าย
เอานิ้วอะไรนิ้วอะไร
นิ้วชี้นั่นแหละ
นิ้วอะไรต่อคะพี่
นิ้วกลางครับนิ้วกลาง นิ้วกลาง
อ๋อ
คือสแกนไม่ใช่มาแจกหรือว่าตีเลยนะฮะโอ้ยโอเคเมียวก็วันนี้
อ๋ออ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อ
นะ session ของเราก็จบแค่นี้กันก่อนเพราะตอนนี้ลูกค้ารอเต็มเลยใช่ไหมอยู่ข้างนอกเลยนะ ก็เดี๋ยวเรามาว่ากันอีกทีข้างหน้าแต่วันนี้เราดูหลายๆอย่างแล้วแล้วพี่เห็นอะไรหลายๆอย่างในตัวเราที่เรามีทั้ง potential กับ passion หลายอย่างมากแต่เราอาจจะยังใช้ชีวิตที่ไม่ตรงและไม่ถูกกับ potential กับ passion ของเราเดี๋ยวนี้พี่ให้การบ้านแล้วหนูก็ไปทำแล้วเดี๋ยวครั้งหน้ามาเจอกันใหม่
ได้ค่ะวันนี้ขอบคุณมากนะคะพี่สำหรับความรู้และแรงบันดาลใจค่ะ
ได้จ้ะได้จ้ะโอเค
ขอบคุณค่ะ
thank you นะโอเคโอเคและนี่ก็คือตัวอย่างเนี่ยนะครับของอาชีพที่ผมทำมาโดยที่หลายๆคนอาจจะไม่ทราบนะครับเห็นผมทำแต่การสอนภาษาอังกฤษหรือนะครับมาทำพวกคลิปนะฮะ รายการโทรทัศน์หรือไปเป็นนักพูดสร้างแรงบันดาลใจอย่าลืมนะครับเดี๋ยวเราจะมีทอล์กโชว์กันด้วยนะครับในวันที่ 17 มิถุนายนนี้นะครับ Chris Talk ของเรา ก็แน่นอนเนี่ยนะครับที่จริงแล้วทุกวันนี้ผมทำอาชีพหลายอย่างมากๆนี่ครับใช่แล้วครับหลายอย่างมากๆเลยนะครับ <laughs> ซึ่งแน่นอนเนี่ยนะครับพอมีงานอาชีพที่หลากหลายเราเรียกว่า MSI คือ Multiple Sources of Income แล้วไม่ได้เป็นแค่ MSI แบบงานที่เราไม่ได้ชอบหรืองานที่เราไม่ได้ถนัดนะครับแต่เป็นงานที่เราถนัดและงานที่เราชอบเราก็จะเรียกรายได้ที่เราได้มาจากงานต่างๆพวกนี้ว่า passion income นั่นเองครับและผมก็เชื่อว่าหลายๆคนหรือทุกคนที่กำลังดูคลิปนี้ก็มี passion income ของตัวเองที่ตัวเองนั้นสามารถทำได้ดีและทำได้เก่งและชอบในการทำและสิ่งที่สำคัญที่สุดคือ มันคือไม่ได้ทำเพื่อตัวเองเท่านั้นแต่เราทำเพื่อสังคมเพื่อคนอื่นและเพื่อให้โลกนี้เป็นที่ที่ดีขึ้นนั่นเองครับ แต่จะบอกว่า passion income ก็ไม่พอนะครับเพราะว่าคนในยุคนี้ก็จะต้องฉลาดทางด้านการเงินและจะต้องมี passive income ฮะ passive income คืออะไรครับร้านกาแฟนะครับก็เป็นสถานที่ทำงานของผมอีกหนึ่งที่ซึ่งผมเชื่อว่าก็เหมือนกับอีกหลายๆคนนั่นเองนะครับที่ก็เป็นออฟฟิศสัญจรสิ่งที่ผมชอบมาทำที่ร้านกาแฟเนี่ยนะครับหลังจากที่ได้เข้าออฟฟิศไปทำงานโค้ชนักเรียนหรือโค้ชลูกค้าเสร็จปุ๊บเข้า classroom ไปสอนนักเรียนชุดใหญ่ไปที่กองถ่ายไปถ่ายรายการหรือว่าไปถ่ายคลิปถ่ายละครอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับสิ่งต่อไปนั่นนะครับก็คือมาที่ร้านกาแฟเพื่อมาทำอะไรฮะ เพื่อที่จะมาดูเรื่องราวของรายได้อันดับต่อไปของผมคือ การมี passive income นั่นเองครับ <laughs> Now passive income เป็นอีกหนึ่งอย่างที่หลายๆคนควรจะต้องตระหนักนะฮะและให้ความสำคัญมากๆ เพราะว่ามันเป็นอีกหนึ่ง MSI คือ multiple sources of income แหล่งรายได้มากกว่าหนึ่งนั่นเองครับ ฟังดูแล้ว passive income มันดูเหงาเหงาเศร้าๆ ดูไม่ค่อยมีพลังเนาะ เพราะคำว่า passive ก็จะเป็นคำว่าเงียบเฉย เงียบนิ่งๆ ส่วนคำว่า aggressive ก็จะดูแรงไม่เกรงใจใคร ที่จริงแล้วมันจะมีคำตรงกลางคือ expressive ก็คือการแสดงออกด้วยความพอดีหรือว่าแสดงออกในเชิงบวกนั่นเองนะครับ แต่ passive income ก็คือรายได้เนี่ยนะครับ ที่เราได้มาจากการไม่ต้องทำอะไรอะ่ะ เฮ้ย มีด้วยเหรอ ก็จริงๆแล้วก็ yes and no ก็ใช่แต่ก็ไม่เชิงนะครับ สุดท้ายแล้วเราก็ต้องทำอะไรกันบ้างนะครับ การมี passive income เนี่ยนะครับ คือง่ายๆเลยนะครับ คือเราให้ 2 อย่างเป็นลูกน้องของเรานั่นเองครับ แล้ว 2 อย่างนี้ไม่ได้เป็นคนนะครับ ผมเรียกว่าอย่างไม่ใช่คน เพราะ 2 อย่างนี้คืออะไรครับ คือเราจะให้ assets ก็คือทรัพย์สินที่เรานั้นลงทุนไปเป็นตัวทำเงินให้เรา หรือเรามีลูกน้องอีกอันหนึ่งก็เรียกว่า money นั่นเองครับ เราจะให้ money มาเป็นลูกน้องของเรานั่นเองครับ และหนึ่งวิธีที่จะทำให้เรานั้นมี passive income ก็คือการ trade นั่นเองครับ หรือการ invest now trade ก็คือการแลกเปลี่ยนสินค้า หรือ invest ก็คือการลงทุน สองอย่างนี้มารวมตัวกันเป็นหนึ่งได้นั่นนะครับ เพราะอะไรครับ เพราะว่า invest คือเราเอาเงินของเราเนี่ยนะครับ ไปลงทุนเนี่ยนะครับกับอะไรบางอย่าง แล้วเราก็คือให้เงินนั้นเป็นลูกน้องนั่นเองครับ ให้เงินเป็นลูกน้อง หรือเราเอาเงินของเราไป invest ใน asset ก็คือในทรัพย์สิน และให้ทรัพย์สินนั้นนะครับ มันก็เป็นลูกน้องทำเงินให้เราทุกๆเดือน ทุกๆ สัปดาห์ หรือบางครั้งเนี่ยนะครับ ทุกๆวันนั่นเองครับ แล้ววันนี้เนี่ยนะครับสิ่งหนึ่งที่ผมทำอยู่เรื่อยๆ ก็คือ การมานั่งนะครับลงทุนที่จริงก็นะครับจากถ้าใครดูคลิปก่อนหน้านี้ ก็เป็นคนที่ก็ไม่ได้ฉลาดการเงิน หรือไม่ได้รอบรู้เรื่องของ finance ขนาดนั้นนะครับ แต่ช่วงนี้ก็ต้องพยายามเปิดใจและเรียนรู้อะไรใหม่ๆ วันนี้เนี่ยนะครับผมมีอีกหนึ่งวิธีก็คือการหารายได้แบบ passive income ก็คือจากการเทรดและก็คือการ invest กับแอปพลิเคชันตัวหนึ่งที่ผมใช้มาแล้วเนี่ยนะครับ บอกเลยครับว่าสนุกง่ายและใช้ได้จริง MiTrade Trading Simplified.
MiTrade เป็นแอปพลิเคชันและเว็บไซต์การลงทุนที่มีมายาวนานหลายปีแล้ว และมีคนเข้าไปใช้กว่า2ล้าน4แสนคนแล้วนะครับ ถึงวันนี้ over 2,400,000 people. MiTrade เริ่มต้นขึ้นหรือ founded ที่เมืองเมลเบิร์นออสเตรเลีย โดยนักลงทุนและคนพัฒนาเทคโนโลยีการเงิน หรือที่เราจะรู้จักกันว่า FinTech Financial Technology และอยู่ภายใต้การควบคุมก็คือ regulated by Cayman Islands Monetary Authority หรือ CIMA และ Australian Securities and Investments Commission Australia.
การลงทุนกับ Mitrade เป็นอะไรที่ง่ายและปลอดภัย simple and safe นักลงทุนที่มีประสบการณ์สูง experienced investors หรือนักลงทุนมือใหม่ rookie หรือ newbie investors ที่ยังไม่มีประสบการณ์มาก สามารถเข้าไปเรียนรู้วิธีการลงทุนแบบเบื้องต้นกับ Introduction Clips และ MitradeAcademy ที่จะสอนเราให้มีความรู้ที่ถูกต้องเพื่อลงทุนได้ ใครที่ยังไม่แน่ใจสามารถที่จะลงทุนแบบจำลอง Investment Simulation ที่ทาง Mitrade จะให้เราได้ลองลงทุนกับเงินถึง 50,000 ดอลลาร์ $50,000 เป็น Demo Account บัญชีจำลองสาธิต จนเรามั่นใจและได้ไอเดียก่อนว่าเราจะลงทุนจริงกับอะไรบ้าง อย่าลืมนะครับ เป็นบัญชีสาธิต 50,000 ดอลลาร์ และคำถามคือเราต้องมีเงินเท่าไหร่ล่ะครับ ถ้าเราอยากจะลงทุนกับ Mitrade มีเงินเริ่มต้นแค่ 50 ดอลลาร์ หรือไม่ถึง 2,000 บาท ก็เริ่มลงทุนได้เลยเนี่ยนะครับ การลงทุนกับ Mitrade สามารถลงทุนได้หลากหลายประเภทมากๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกับ Forex หรือ Foreign Exchange ก็คือการแลกเปลี่ยนสกุลเงินต่างๆ 2 ก็คือ Index Trading ก็คือการซื้อขายหุ้นที่มีดัชนีสูงในประเทศต่างๆ 3 ก็คือ Commodities Trading หรือการแลกเปลี่ยนสินค้าโภคภัณฑ์ เช่น ทองหรือน้ำมัน และแน่นอนครับที่เรารู้จักกันดีก็คือ Cryptocurrency ก็คือสกุลเงินดิจิทัล ก็ยังเป็นอีกหนึ่งแพลตฟอร์มที่สามารถที่จะลงทุนกันได้นะครับกับคริปโตต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Bitcoin หรือ Ethereum นั่นเองนะครับ ถ้าใครสนใจที่อยากจะลงทุนศึกษาเพิ่ม หรือลองไปลงทุนแบบบัญชีจำลองกันก่อน ก็คลิกไปที่ referral link ในคลิปนี้ของเราได้เลยนะครับ หรือเข้าไปอ่านข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่แอปพลิเคชันหรือเว็บไซต์ของทาง Mitrade นั่นเองครับ สุดท้ายนี้ก็ต้องขอแจ้งให้ทุกท่านทราบว่าทุกการลงทุน investment ก็มีความเสี่ยง risk นะครับ ดังนั้นผู้ลงทุนต้องศึกษาข้อมูลให้รอบคอบก่อนตัดสินใจลงทุนทุกครั้งครับ This clip was brought to you by Mitrade. คลิปนี้สนับสนุนโดย Mitrade.
อันนี้ โอเค ตอนนี้นะครับผมก็ได้จัดการเรื่องของ passive income ของผมไปแล้วนะครับ คือรายได้ที่ไม่ต้องทำอะไรเยอะ แต่จะมีลูกน้องก็คือเป็นเงิน แล้วก็เป็นทรัพย์สินที่ทำให้เรานั้นร่ำรวยได้นั่นเองครับ โอ้โห พอเรามี passive income แล้ว มี passion income แล้วเนี่ยนะครับ มันก็จะทำให้เรานั้นอย่างที่ผมพูดเสมอ MSI multiple sources of income มีแหล่งรายได้มากกว่าหนึ่ง ก็จะทำให้เรานั้นมีอะไรครับ financial freedom อิสรภาพทางการเงิน และพอเรามี financial freedom อิสรภาพทางการเงิน เราก็จะมีอิสรภาพที่จะไปทำงานต่อไปนั่นเองครับนะจะทำงานอีกแล้วครับ Ajarn Chris วันๆก็มีทั้ง passion income และ passive income จะทำงานอะไรครับพ่อคุณ โอ้งานอันนี้นะครับสำคัญที่สุด เพราะเป็นงานที่ทำให้ผมนั้นมีความสุขที่สุดนั่นเองครับ ซึ่งแน่นอนเนี่ยนะครับ งานสุดท้ายที่ผมนั้นรักมากที่สุดเลยเนี่ยนะครับ และอยากจะมีเวลาที่จะให้เขาอย่างเต็มที่ก็คืองานอดิเรกหรือ hobbies ก็คือกอล์ฟนั่นเองครับ ผมพูดเสมอนะครับว่าเราจะมีความสุขความสำเร็จเนี่ยนะครับในชีวิตของเรามากที่สุด ถ้าเราสามารถที่จะหางานอาชีพมากกว่าหนึ่งที่เราทั้งมีความถนัดและความชอบเนี่ยนะครับ เราจะเรียกว่าเป็น career career ไม่ใช่เกาหลีนะครับ career คืออาชีพ ถ้า carrier มันก็จะแปลว่าพาหะนำโรค หรือจะแปลว่ายานพาหนะในการขนของหรือบริษัทหรือนะครับอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นการขนสินค้าอะไรบางอย่างนั่นเองเนี่ยนะครับ แต่ตอนนี้ผมขออนุญาตไปตีกอล์ฟก่อนแล้วกันนะครับ เพราะว่า ถ่ายคลิปเสร็จแล้วก็ถือว่าเป็นงานอาชีพอีกหนึ่งงานเนี่ยนะครับ ขอบคุณนะฮะ Mitrade สปอนเซอร์ของเราในคลิปนี้ แล้วก็ขอบคุณชีวิตเนี่ยนะครับ ที่ทำให้ผมนั้นได้เจอทั้งงานอาชีพ และรายได้พิเศษแบบ passive income และงานอดิเรกก็คือ hobby ที่ผมเกิดมาเพื่อทำและรักมาก ๆ ครับ